สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่2สิงหาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับชั่งใจว่าจะไปต่อดีลของลาเวียหรือจะข้ามไปดีลของอันเดรนะครับรวมไปถึงบอสนะครับย้ำว่าเทรนต์มี DNA กัปตันแล้วก็โจนนะครับอาจจะเล่นกองกลางตัวรับแบบขัดตาทัพติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้น 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าขับฟรี 90 วันหรือเลือกผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทนะครับมีจำนวนจำกัดไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ รวมไปถึงนี่นะครับเสื้อนะฮะสำหรับเด็กหงส์ตัวจริงต้องมีเก็บเลยนะฮะเสื้อยืดเกรดพรีเมียมแบรนด์ Holy Shirt นะครับคอลเลกชัน แรกนะครับเป็น Thank you Bobby 9นะครับก็เป็นทรง oversize ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้แบบสกรีนจมลึกลงเนื้อผ้านะครับสกรีนแบบดีที่สุดสวยคมชัดไม่มีหลุดลอกเสื้อใส่สบายไม่ย้วยนะครับเสื้อแบบเป็น cotton แบบอย่างหนาแบบพรีเมียมเลยนะครับมี2สีสีขาวกับสีดำ Limited Edition 100 ตัวพิเศษมีแถมการ์ดนักฟุตบอลก็เป็นบ๊อบบี้ให้ด้วยนะครับ2ใบนะครับสุ่มจากทั้งหมด5แบบนะครับก็สนใจนะครับมาที่เพจของ Holy Shirt 1984 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะครับนี่เลย ลองเข้าไปดูในเพจของ Holy Shirt ได้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่ search เลยนะ Holy Shirt 1984 ตามนี้ครับ เสื้อผ้าสวยมากครับผมตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะฮะ โอเคฝากไว้ด้วยนะฮะ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับก็ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของโรเมโอ ลาเวียกันก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้ ทุกๆสื่อยืนยันตรงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอ เป็นก้อนที่2นะครับเป็นก้อนที่ปรับปรุงเข้าไปแล้วให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาในการปล่อยตัวโรเมโอ ลาเวียนะครับ อย่างเป็นทางการโดยยื่นเข้าไปอยู่ที่ประมาณ41ล้านปอนด์นะครับรวมออปชั่น คือบางสื่อบอกไม่รวมบางสื่อก็บอกรวมนะอย่างพอจอยส์ของเดอะไทม์ก็บอกว่ารวมเอาเป็นว่าเราคิดกลมๆไว้ก่อนแล้วกันว่าลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปก้อนที่2เนี่ย41ล้านปอนด์แล้วกันไอ้ก้อนแรกที่เคยโดนปฏิเสธเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย37ก้อนนี้เพิ่มมาอีก4ก็จะเป็น41และแน่นอนผมว่าเพื่อนๆเดาได้ว่าทางเซาท์แฮมป์ตันได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอเรียบร้อยไปแล้ว นะครับปฏิเสธข้อเสนอไปเลย <laughs> เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันครับยังคงยืนกรานนะครับว่าพวกเขาต้องการ50ล้านปอนด์พวกเขาคิดว่าราคานี้เป็นธรรมแล้ว เพราะว่า เมื่อปีที่แล้วตอนที่ลาเวียย้ายมาเซาท์แฮมป์ตันเสร็จปุ๊บเชลซีก็จะมาซื้อต่อเลยเชลซีอยากจะยื่น50ล้านแต่พวกเขาไม่ขายก็คือเขาคิดว่ามันต้องเป็นราคานั้น50ล้าน ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังรอดูว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยจะสามารถประนีประนอมราคาลงมาได้ไหมจาก50เนี่ยยื่นไป41ก็ไม่เอาเนี่ยจะประนีประนอมได้แค่ไหนและต้องพิจารณาต้องมาประเมินจุดยืนของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างรอบคอบว่าจะไปต่อหรือไปหากองกลางคนอื่นโดยทางพอจอยส์รวมไปถึงนักข่าวสายหงส์คนอื่นเหมือนได้ brief มาตรงกันเลยครับว่า กองกลางที่ลิเวอร์พูลมองอีกคนหนึ่งก็คืออันเดรครับเป็นการ confirm นะครับว่าลิเวอร์พูลสนอันเดรกองกลางชาวบราซิลนะครับของฟูมิเนนเซ่ เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลสนใจและเริ่มยกระดับความสนใจมากขึ้นหลังจากที่ในปีนี้ 2023 เนี่ยนักเตะติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้ว1นัด มูลค่าเบื้องต้นที่มีการประเมินกันอยู่ที่ประมาณสัก20ล้านปอนด์แต่ปัญหาก็คือทางฟูมิเนนเซ่ได้มีการแจ้งกับทางบรรดาสโมสรในอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลหรืออย่างฟูแล่มที่สนใจว่าจะไม่ขาย จนกว่าจะถึงปีหน้า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมไม่ขายจนกว่าจะปีหน้าเดี๋ยวเล่าทีนี้ข้ามไปก่อนครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมี list รายชื่อนักเตะเป้าหมายกองกลางตัวรับอยู่แล้วมีร่างออกมาแล้วว่า 3 4 5 คนอะไรก็ร่างไว้แล้วล่ะนะครับและคงเป็นเรื่องบ้ามากๆหากสุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครมาแทนที่เฮนโดหรือฟาบินโญอย่างน้อยสักคนหนึ่งทั้งที่ได้เงินจากการขายทั้งคู่รวมกัน52ล้านปอนด์และการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจอันเดรนะครับ เป็นการบอกไกลๆครับว่า เป็นการบอกไกลๆกับเซาแธมป์ตันว่าเฮ้ยพวกเราไม่ได้มีลาเวียเป็นเป้าหมายเดียวนะเว้ยถ้าเองไม่ยอมลดราคาเดี๋ยวพวกเราจะไปหาเป้าหมายอื่นนี่ก็เหมือนอาจจะเป็นเกมด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ ดังนั้น เนี่ยแหละครับผมว่ามันอยู่ในจุดที่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ชัวร์ว่าจะเดินหน้าต่อดีลนี้แบบโอ้ต้องเอาให้ได้อย่างเดียวหรือว่าจะเปลี่ยนไปเป้าหมายอื่นมันเหมือนกับมันเริ่มมีความ ชั่งใจแล้ว ทีนี้ในส่วนของนักข่าวสายกลางอย่างเช่นฟาบริซิโอโรมาโนหรือแม้กระทั่งซาชาทาโบเรลี่ที่เป็นสายข่าวเบลเยียมก็บอกนะครับว่า แม้ว่าจะโดนปฏิเสธข้อเสนอก้อนที่2แต่เขาบอกว่าการเจรจายังดำเนินต่อไปก็นั่นแหละลิเวอร์พูลยังพยายามคุยอยู่ว่าคุณจะประนีประนอมลดราคาลงมาได้ไหมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น มากันที่เรื่องราวของอันเดครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ทราบ ประเด็นที่ต้องมาพูดมาถกกันต่อเนี่ยคือ1มันเป็นการ confirm จากนักข่าวสายหงส์แล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลมองอันเดรเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจที่พวกเขาสนใจ แต่อย่างที่บอกครับจากแหล่งข่าวที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีบอกว่ามันต้องรอ จบสิ้นปีนี้ต้นปีหน้าก่อนถึงจะขาย ตอนนี้ไม่ขาย เพราะว่าอะไรที่ฟูมิเนเซ่ไม่อยากขายเพราะว่า ถ้าเรามาดูลีกของบราซิลกันดีๆนะฮะลีกของบราซิลมันไม่เหมือนในยุโรปนะครับ เขาเปิดซีซั่นเมษายน ปิดซีซั่นธันวาคม ย้ำนะครับเมษาถึงธันวา เขาไม่ได้เปิดซีซั่นเหมือนในยุโรปนี่ดังนั้นแปลว่าตอนนี้กำลังกลางซีซั่นของเขาครับ นี่คือกลางซีซั่นของเขาเลย เหตุผลแรกซีซั่นยังไม่จบถ้าพวกเขาเสียอันเดรพวกเขาอาจจะหาตัวแทนไม่ทันแล้วถามว่าทำไมเขาไม่ซื้อตัวแทนล่ะ ตลาดก็เปิดอยู่ไม่ใช่หรือคือตลาดจะมีเปิด2รอบก่อนเดือนเมษายนพวกเขาจะมีตลาดเปิดตลาดกว้าง เหมือนตลาดซัมเมอร์ของเขาอ่ะก็จะเปิดประมาณ เนี่ยกุมภามีนาเมษาเนี่ยเขาจะเปิดกว้างประมาณ3เดือนแต่ในช่วงนี้ นะครับผมลองไป search ดู มันเป็นช่วงที่ตลาด เป็นตลาดกลางซีซั่นและเปิดแค่เดือนเดียวและมันเปิดมาเนี่ยจนถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันที่2สิงหาคม นี่คือวันสุดท้ายของตลาดของบราซิลแล้วเขาก็เลยมองว่าถ้าเขาปล่อยอันเด เขาจะต้องยอมรับว่าทีมของเขาจะยวบ เขาอาจจะหาตัวแทนที่ซื้อไม่ทัน อันนั้นก็คือผมว่ามันก็คือข้ออ้างอย่างหนึ่งแหละเหตุผลอย่างหนึ่งแหละนะครับว่าอ่ะนี่เห็นไหม3กรกฎาคมเปิดแล้วก็ปิด2สิงหาเปิดแค่เดือนเดียววันนี้วันสุดท้ายของตลาดของบราซิลแล้ว ขายออกได้แต่ซื้อเข้าไม่ได้แล้วหลังจากนี้นึกภาพออกไหมวันนี้วันสุดท้าย นะนี่คือเหตุผลแรก นี่คือเหตุผลแรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีอีกหนึ่งสื่ออีกหนึ่งเจ้าที่รายงานนะครับก็คือ ESPN Brazil ESPN Brazil เนี่ย นะก็รายงานว่า มันยังมีโอกาสเปิดที่ทางฟูมิเนเซ่เขาจะขาย ถ้าเกิดว่า คือตอนนี้ฟูมิเนเซ่นะครับ ลงเล่นในศึกโคปาลิเบอร์ตาเดเลสด้วยเหมือนเป็นบอลถ้วยเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทางบราซิลเอาง่ายๆผมเปรียบเทียบนะ บอลถ้วยใหญ่ ของบอลทวีปอเมริกาใต้ครับโคปาลิเบอร์ตาโดเรสรอบ16ทีมสุดท้าย ถ้าเกิดไม่ผ่านรอบนี้ตกรอบสมมุติตกรอบเร็วเลยพวกเขาอาจจะเปิดโอกาสขายคาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะต้องจ่ายอย่างต่ำ 25-30 ล้านยูโร ที่เพื่อนๆเห็นในภาพมันเขียนว่า130ใช่ไหมนั่นมันคือสกุลเงินบราซิลนะครับบราซิลเรียลนะฮะซึ่งแปลงเป็นเงินปอนด์แล้วประมาณ 25-30 ล้าน ยูโรขออภัยยูโรกันนะ 25-30 ล้านยูโรและพอแปลงกลับมาเป็นเงินปอนด์ที่เราคุ้นเคยเงินอังกฤษเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่มันก็มีบางสื่อแย้งว่าเฮ้ยราคามันอาจจะพุ่งไปประมาณ 35-40 ล้านปอนด์ก็ได้ ทางฝั่งนู้นเขาก็ไม่อยากขายถูกๆอะถ้าจะขายทั้งทีอารมณ์แบบนี้และที่แน่ๆไม่ต่ำกว่า 17 ล้านปอนด์แน่ๆเพราะว่าเคยมีฟูลแลมยื่นเข้าไป17 ล้านปอนด์แล้วโดนปฏิเสธ นะครับอันนี้คือข้อมูลชุดแรกที่ก็ต้องนำมาพิจารณากันว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะ แล้วก็ผมเมื่อเช้านี้ นะเมื่อเช้ามืด อาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเจอกับฟูมิเนนเซ่ในรอบ16ทีมสุดท้ายลิเบอร์ตาโดเรสกับเพิ่งเตะสดๆเลย นะฮะ เป็นเกมเลกแรกนัดแรกเสมอกัน 1-1 ครับ นี่ ดังนั้นต้องมาลุ้นต่อกันในนัด2วันที่8สิงหาคม ว่าฟูมิเนเซ่จะตกหรือไม่ตกรอบนะฮะอาจ ก็คืออันนี้ถ้าเราจะพูดถึงว่าใครลุ้นถ้าใครจะลุ้นอันเดรนะอีกหนึ่งปัจจัยคือต้องลุ้นให้เขาตกรอบ ในศึก โคปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับก็ ประมาณนี้ส่วนถ้าใครถามว่าอันเดรเนี่ยเก่งไม่เก่งยังไงนะเอางี้แล้วกันพอดีว่ามันมีคนมาตอบเขาชื่อว่านาธานจอยส์นะครับหรือว่าโจเยสผมก็ไม่มั่นใจว่าอ่านยังไงแต่เขาเป็นนักข่าวสายฟุตบอลอเมริกาใต้ แน่นอนเขาต้องติดตามดูฟุตบอลอเมริกาใต้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วมีคนถามว่าอันเดรเนี่ย เก่งมากน้อยแค่ไหนคือไม่มีใครแบบไม่ค่อยได้ดูไงเขาก็มาตอบในฐานะที่เขาเป็นนักข่าวสายอเมริกาใต้เขาบอกว่าเป็น กองกลางบราซิเลียนที่เก่งที่สุดณตอนนี้ที่ยังคงอยู่ในเซเรียอาคำว่าเซเรียอาคือลีกสูงสุดของบราซิล ย้ำนะครับว่าถ้าเรานับแค่ลีกสูงสุดของบราซิลณตอนนี้อันเดรเขาบอกว่าคือคนที่เก่งที่สุดที่เป็นกองกลางตัวรับ และเป็นคนที่ไม่ควรพลาดควรจะเอาบอกแบบนี้เลยไม่ควรพลาด ก็รอติดตามดูครับว่าลิเวอร์พูลจะข้ามมาอันเดรหรือสุดท้ายจะไม่เอาอันเดรไม่เอาลาเวียแล้วไปเอาคนอื่นมันก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องราวอื่นๆที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นใหม่นะครับ SPC Smart Mat เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ สำหรับคนที่ต้องการ พื้นที่ป้องกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงหาซื้อก็ง่ายครับโฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วย วันนี้นะครับช่วงเย็นๆบ้านเรา 18:30 น.นะครับหรือว่า 6:30 น.ลิเวอร์พูลจะอุ่นเครื่องนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกที่สิงคโปร์นะครับ ซึ่ง นัดนี้ถ่ายทอดสดเนี่ยมีทั้ง LFC TV Go ก็ดูได้อยู่แล้วหรือ ผมเห็นนะผมไปแอบดูมามีถ่ายทอดสดทางช่อง3ครับ33ช่อง33ครับหรือช่อง3พัทก็ดูได้อ่ะดังนั้นก็สามารถดูได้ทางฟรีทีวีด้วย ทางทีวีดิจิตอลด้วยดังนั้นก็น่าจะดูกันได้อย่างสนุกเลยนะฮะ ดูกันหลายช่องทางเลยเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับวันนี้ส่วนถามว่าใครมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วอาจจะไม่พร้อมนัดนี้บ้างมีคนเดียวครับ ก็เป็นเรื่องของ จาเรลควันซ่า กองหลังดาวรุ่งของเราที่ลงเล่น ช่วงครึ่งหลังหลายๆนัดเนี่ย 2-3 นัดที่ผ่านมาได้ลงเล่นแบบอุ่นเครื่อง มักจะเป็นตัวสำรองเงี้ยลงมาในเซตครึ่งหลังแต่ว่าวันนี้เขาบอกมีอาการน็อกก็คือว่าอาการฟกช้ำเล็กน้อยซึ่งอาจจะทำให้เป็นที่สงสัยว่าจะพร้อมลงได้หรือไม่ดังนั้นวันนี้คนที่อาจจะไม่พร้อมก็คือควันซ่านะอันนี้ก็นำมารายงานส่วนที่เหลือก็น่าจะพร้อมลงเล่นทั้งหมด มาดูเรื่องราวอื่นๆกันบ้างมาดูบทสัมภาษณ์ของเทรนต์นะครับหลังได้รับตำแหน่งรองกัปตันทีมว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเทรนต์บอกว่าในตอนแรกนะครับเขานึกว่า ตอนที่คล็อปเดินมาบอกนะนึกว่าคล็อปจะเดินมาแบบ เฮ้ยไอ้เทรนต์อย่าจ่ายบอลเสียนักนะเว้ยเหมือนจะมาเดินมาเล่นมุกเดินมาพูดอะไรขำๆกันแบบนี้แล้วเทรนต์ก็ขำนะครับ แต่มันเซอร์ไพรส์มากๆที่คล็อปไม่ได้เดินมาบอกสิ่งนั้นแล้วคล็อปเดินมาบอกว่า เฮ้ย เอ็ง จะต้องเป็นรองกัปตันทีมนะในซีซั่นนี้ ซึ่งผมไม่ได้คาดไว้ก่อนเลยไม่ได้คาดไว้ก่อนและมันคือช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับผมมากๆนะแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ลืมเลย ผมรู้สึกว่าผมพร้อมนะผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของผู้นำของทีมผมพยายามที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ หลังจากนี้ผมก็มีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น ผม ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนได้เห็นในการซ้อมแต่ละวันด้วย ส่วนเรื่องเฟอร์กิล ฟานไดค์เป็นกัปตันทีมนั้นผมมองว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะสมแล้วก็สมเหตุสมผลแล้วที่ฟานไดค์เป็นกัปตันทีมเพราะว่าฟานไดค์เองก็เป็นกัปตันทีมชาติอยู่แล้วด้วยและเขาก็จะเป็นผู้นำ ในแบบแนวทางของตัวเอง นะครับ นอกจากนี้เทรนต์ยังบอกนะครับว่าเขายังใฝ่เรียนรู้เขายังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เขาโตมากับการได้ดูชาบีอลอนโซดูสตีเวนเจอร์ราร์ดทุกวันนี้เขาก็ยังเปิดดูคลิปเรียนรู้ทักษะจากพวกนี้พยายามนำจุดตรงนั้นตรงนี้มาใช้ปรับให้เข้าสู่ในเกมของตัวเองนี่คือสิ่งที่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์บอกนะครับ นะ นอกจากนี้ครับนะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็พูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นะครับ ว่า ผมเนี่ย ทำไมเขาถึงเลือกเทรนต์อาร์โนลด์เป็นรองกัปตันใช่ไหมผมเนี่ยเห็นเทรนต์เติบโตมาตลอด7ปีที่ผ่านมาเขาบอกแบบนี้ เห็นตั้งแต่เป็นเยาวชนแล้วก็เห็นตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มานะครับและ เห็นเลยเขาเติบโตทั้งในฐานะผู้เล่นและในฐานะคนคนหนึ่งมันชัดเจนว่าสโมสรต้องการผู้เล่นที่มี DNA เฉพาะบางอย่าง ถ้าไม่ใช่เขา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้ว ผมรู้ว่า เขารู้ว่าผมเนี่ยให้คุณค่ากับเขามากแค่ไหน มันจึงเป็นช่วงเวลา มันเป็นช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาพอดีที่ผมต้องเลือกกัปตันใหม่ต้องเลือกรองกัปตันใหม่แล้วผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขา มันเป็นการตัดสินใจที่ผมเลือกเทนเป็นรองกัปตันไม่ใช่ว่าผมต่อต้านคนอื่นไม่ให้คนอื่นไม่ใช่แต่ผมมองแล้วว่านี่คือเหมาะที่สมที่สุด นึกภาพตามคล็อปบอกว่านึกภาพตามนะเขาคือเด็กจากเวสต์ดาร์บี้ เวสต์ดาร์บี้ก็คือย่านในเมืองลิเวอร์พูลเป็นเด็กท้องถิ่น มันสำคัญต่อเขาและครอบครัวเขามากๆแต่มันไม่ใช่แค่เหตุผลว่าเขาเป็นเด็กท้องถิ่นอย่างเดียว มันเป็นเหตุผลว่าเขามีบุคลิกภาพที่เหมาะสมแก่การรับตำแหน่งรองกัปตันทีมด้วย นี่คือสิ่งที่คล็อป ย้ำนะฮะ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเนาะเพื่อนๆทุกคนมันก็ไม่มีใครถูกเมื่อวานนี้ผมบอกว่าผมเห็นด้วยมันก็มีคนมาด่าผมอยู่นั่นแหละผมก็งงว่าอ้าวในเมื่อผมแสดงความเห็นเฉยๆว่าผม เห็นด้วยแล้วก็หลายคนเมื่อวานนี้ให้เปิดโพลให้โหวตก็เห็นด้วยถึง 83% แต่ว่ากลับมีคนมาด่าผมว่าผมเข้าข้างเทนผมอวยแต่เทนอ้าวแล้วงี้ผมแสดงความเห็นอะไรได้บ้างคือเพื่อนๆจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยแต่ไม่ต้องมาด่าผมไงนึกภาพออกไหม เนาะ และผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งก็คือคล็อปเขาเรื่องเนี่ยคล็อปเขาใกล้ชิดกับนักเตะเขาคงต้องเห็นว่าเทนมันต้องมีอะไร นอกจากการเป็นแค่เด็กท้องถิ่นอย่างเดียวนึกภาพออกไหม เนาะดังนั้นก็ตามนั้นแหละครับส่วนเจอร์เก้นคล็อปครับ พูดถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะคล็อปบอกว่า พูดถึงเคอร์ติสโจนกับบทบาทกองกลางตัวรับขัดตาทัพเนี่ย นะ เขาบอกว่า โจนเนี่ยคือหนึ่งในตัวเลือกของเราอยู่แล้ว ถ้าเราจะเลือกใครมาเป็นกองกลางตัวรับสักคนหนึ่งโจนจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นอยู่เสมอ เพราะว่า ตอนนี้เขาบอกว่าผมไม่มีความลับอะไรนะผมสามารถพูดได้ตรงๆเลยว่าเรากำลังตามหากองกลางเบอร์6ในตลาดอยู่กำลังเล็งที่จะซื้อใครสักคนเข้ามาเพิ่มอยู่จริงๆ แต่ในระหว่างที่รอกระบวนการซื้อเนี่ย ตอนนี้เราต้องใช้สิ่งที่เรามีไปก่อนและผมคิดว่าโจนเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับได้ สำคัญคือ การเล่นเกมรับเป็นทีมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราจะแบบโอ้โหเล่นเกมรุกกันให้หมดเลยแล้วปล่อยให้โจนเล่นเกมรับคนเดียว ไม่มีทางทำได้แน่และคิดว่าไม่มีใครทำได้ด้วยไอการที่จะปล่อยให้เล่นเกมรับคนเดียวแล้วคนอื่นเล่นเกมรุกหมดเป็นไปไม่ได้เราต้องเล่นแก้ด้วยการเล่นเกมรับให้เป็นทีมเราต้อง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนตอนนี้ เรายังไม่มีกองกลางเบอร์6ที่แบบเป็นชนิดที่เป็นเบอร์6ที่พิสูจน์ตัวเองได้ในทีมยังไม่มี เราก็เลยแต่เราไม่สามารถเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างได้ เราจะมัวแต่นั่งมารอให้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้ไขปัญหาไม่ได้เราต้องเริ่มตอนนี้เลยหาตัว standby ว่าใครเล่นกลางรับได้แล้วผมมองเลยว่าโจนเล่นได้ เขาบอกว่าตอนนี้มีบอลตอนที่มีบอลโจนนะครับสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้ทุกคนรู้ ไม่ต้องสงสัยและตอนนี้เนี่ยเขากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆหลังจากเมื่อปีก่อนมีช่วงเวลาที่เขาเจ็บแปลกๆเจ็บด้วยอาการแปลกๆทำให้เขาโดนเบรกไปช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับเด็กที่เป็นวัยรุ่น ไออาการเจ็บประหลาดๆแบบนี้นะครับช่วง10นัดสุดท้ายนะครับรวมไปถึงในศึกยูโร U21 เขาทำได้ดีมากๆแล้วก็เพิ่มความมั่นใจตัวเองขึ้นเยอะๆเลยดังนั้นผมก็เลยมองว่าตำแหน่งเบอร์6ในช่วงที่เรายังไม่มีใครเนี่ยเขาสามารถเล่นได้อย่างแน่นอน นี่คือในมุมมองของเจอร์เก้นคล็อปครับ ในช่วงนี้ต้องขัดตาทัพไปก่อนในระหว่างที่เรากำลังหากองกลางตัวรับเพิ่มนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
I don't know.
คล็อปก็ ฝากไปถึงยูฟ่าแล้วก็ฟีฟ่านะว่าให้ไปจัดการกับวัน deadline ของตลาดลีกซาอุดิอาระเบียซะเพราะว่าลีกยุโรปเนี่ยสมมุติว่าปิดวันที่1กันยาใช่ไหมลีกซาอุเนี่ยแม่งยังเปิดต่อไปอีก3สัปดาห์นึกภาพออกไหมส่งผลกระทบอะไรก็คือลีกยุโรปปิดแล้วถ้าลีกซาอุแม่งมาตามซื้อตัวนักเตะสมมติแล้วซื้อไปได้ด้วย ก็ไม่สามารถหาตัวแทนได้เพราะว่าตลาดในยุโรปปิดแต่ตลาดนั้นยังเปิดอยู่เขาก็อยากให้มาดูแลว่าให้มันปิดพร้อมๆกันไม่ใช่มาเปิดต่ออีก3สัปดาห์อย่างนี้ไม่โอเค ก็คล็อปก็ฝากถึงทิ้งท้ายที่ซาดิโอมาเน่ครับก็ไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเป็นนักเตะ อัลนาเซอร์เรียบร้อยแล้วนี่ครับใส่เบอร์10ครับสวยๆเลยหล่อๆเท่ๆเลยยืนอยู่บนตึกนะฮะนี่ก็ยินดีกับซาดิโอมาเน่ด้วยนะครับนี่ชูเสื้อด้วยครับ นะโอ้ลีกซาอุนี่เดือดจริงๆนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆในช่องของผมนะครับวันนี้หมดเวลา ลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ